สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พรานจำเป็นครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า มันสิถืกบ่ยามมื้อเช้า ใส่เบ็ดไว้มากู้ยามมื้อเช้าครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม พรานจำเป็นครับผม ไปเบิ่งกันครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกัน สิมีการตอบสนองเกิดขึ้นบ่ ของป้าบ่ติดเลยบ่ครับ ของผมก็คือสิเงียบกริบคือกันล่ะ คือเบิ่งอาการ ครับ เฮ้อ บาดนี้ ใส่ละเบ็ดผม มีการตอบสนองเกิดขึ้นได้นี่ เบ็ดคันหนึ่งหาย เอาเบิ่งคันนี้เบิ่งก่อน คันนี้ คันนี้บ่กิน โอ้ เห็นอยู่ หมู่กูกอยู่นี่นี่ ได้จกอีกแล้วคือ เออ โอ้ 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 พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 เฮ็ดจั่งใดล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อครับเด้อ เออ เดี๋ยว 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 มันจั่งใดล่ะ เออ เดี๋ยว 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 เอาก่อน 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 นี่บ่หลุด บ่หลุด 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 โอ้ย อันนี้ กินแนวนี้ ตัวนี้นี่ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ งามๆ เดี๋ยวไปเทิงก่อนครับ โอ้ย นี่ จมหมู่กูกอยู่นี่ เห็น บ่เห็นหรอกคันเบ็ดนี่
กินเลิกอยู่บ่น่ะ
โอ้ย กินนี่นี่
โอ้ พอได้อยู่เด้หั่น โอ้ อันนี้ไปเบิ่งตัวหั่นกันติบัดนี้
นั่นกินจมลงหมดเลย
แม่มันลากลงไปแล้ว
คันนี้กินสามเทื่อได้นี่
บ่
ครับ
เออ ปลาไหลหลายอยู่
ก็ได้มื้อคืนตัวหนึ่ง มื้อคืนมาหลุด
เออ
มายามมื้อเช้าผมว่าจะบ่ติด เห็นแต่สายมันนั่นซื่อ
ๆ ได้คันนี้มันหมูบอยู่ใส่
ครับผม นี่นี่นี่มันจมอยู่นี่
เอา
โอ้ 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 โอ้ย
อ้าว ยังมีหลุดได้ล่ะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
คนละอย่าง
นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เบ็ดจมอยู่นี่ นี่ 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 เบ็ดจมอยู่นี่ นี่ นี่ นี่
โอ้
นี่ นี่แหละครับป้านี่ โอ้ อยู่บ่น้อ
อย่าดึง ไปดึงกุ้น ไปดึงโคนกุ้น ป๊าด มันกินแล้วบักเลิกค่ะ แต่ของวิเชียรก็ยัง มันก็ยังกิน
มันกินจังซี่ มันมักสิบ่อยู่เด้อป้า
แม่น มันก็ไปหาที่อันซอยตัวมันเนาะ
ครับ
ป้าก็ขาดไปตั้งบักหลาย เอาไปพันกับหญ้านี่แล้ว อยู่บ่
เดี๋ยวผมไล่หามันก่อน
อยู่ดอก ไปปานนั้น อู้ แต่ว่าหางลากแฮงคักเด้อหั่น
ก็บ่แน่ล่ะ บ่แน่เสมอไป ใช่ล่ะ สาย เออ นั่น บ่อยู่ยังบ่ มันกินจมจังซี่มัน ลางโตก็อยู่ ลางโตก็บ่อยู่
เออ
โอ้ย บ่อยู่อีหลี
ไป ขึ้นไปหากินข้าวก่อนเด้อ
ครับผม ไป
ได้ปลาไหลละ นี่ก็ได้จานหนึ่งพุ่นเด้นี่
โอ้ย ครับผม โอ้ย พี่น้อง โอ้ หลุดซ้ำ มันกินมาขอนแจ้งละป้า ผมว่ามันกินขอนแจ้งละ โอ้ย บ่อยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง ไป เก็บเบ็ดครับผม นี่ก็เป็นตุ่มปลาไหลครับผม ใส่ตุ่มไปนี่ นี่ครับเนี่ย เอา เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับ ได้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งหลุดครับผม โอ้ย ปลาขบปัวๆ อยู่ อยู่เลิกพุ้น ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับ นี่ครับผม พ่อแม่พี่น้อง หนึ่งแต้ม นี่ นี่ครับผม ปลาไหลงามๆ ครับผม ไปครับผม บ่ได้เอาแนวใส่มานำ เอาไปจั่งซี้ครับผม ถือไปแนวนี้ล่ะ ไปครับ ไปเบิ่งอีกห้าหลัง มาครับพ่อแม่พี่น้อง ฮอดหม่องแล้ว ตุ้มก็จมน้ำ เอาตุ้มขึ้นมาโคกก่อน น้ำขึ้นครับผม โอ้ย ปลา เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวย้ายตุ้มก่อน เอาเบ็ดขึ้นมานะ โอ้ย ตุ้ม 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 เดี๋ยวนะ จมน้ำมุกกูดูสิ อึ๊บ เอา บ่มีโต บ่มีโตกินครับผม บ่มีก็ลุยกันต่อไป เหลืออีกสี่หลัง ไปครับผม ไปต่อ อึ๊บ ไปครับผมพี่น้อง บุกป่าฝ่าดงคือเก่า สิมีโตกินบ่ โอ้ย บ่มีอีกพี่น้องเอ้ย อยู่ซื่อๆ อยู่ บ่ตอบสนองหยังเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ มีดึงอยู่ คือดึงอยู่ โอ้ย บ่แม่นเพิ่นตั๋วกันพุ่น บ่ถืกครับผม บ่ถืก ไปครับ ไปต่อ โอ้ย สภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม ไปครับ ลุยกัน ไปกันต่อครับ โอ้ย โอ้ย พุ้นครับ หลังหนึ่ง บ่มีครับ บ่มีโต เอา เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ เก็บไปนำเลย ไปครับพ่อแม่พี่น้อง เหลือสองหลัง สองหลังนี้สิมีโตบ่ โอ้ย เงียบคือเก่านะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย บ่กินครับ เงียบกริบคือเก่า ลอดแห้วไปครับพ่อแม่พี่น้อง ครับผม พ่อแม่พี่น้อง ลอดแห้ว ได้ปลาไหลน้อยตัวหนึ่ง ก็ส่ำพอได้แกงนี่แหละครับ คันมีหมู่มันอีกตัวหนึ่ง ตามอัตภาพนะครับ การหากินเนาะครับเนาะ นี่กอไผ่ โอ้ นี่ครับ กอไผ่ป่า แต่กี้กับต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นห้าง เป็นห้างนั่งซุ่มยิงปลาครับผม กกไม้กอไผ่ล้มทับกันตามนี้แหละครับ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ เอ้า ครับ พรานจำเป็นครับผม เฮ็ดจั่งใดได้เนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอ้า คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผม พรานจำเป็นกันเฮ็ดจั่งใด ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะครับเนาะ ไปเก็บเบ็ดครับผม กลับไปให้อาหารกบ ให้อาหารหนูครับผม ยามเช้าๆ 6 โมงกว่าแล้ว ไปครับผม คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับที่ชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามนำนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ